แม่ค่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า อ่าหวัดดีจ้า
แม่งวดที่ผ่านมาเลขแม่คือเขาคักถึงหกแปดกับสามแปดมันบ่ค่ะ
อืม จ้า
แม่โชคดีหลายปานใดค่ะ
โอ้ยถือห้าสิบบาทบ่ถือหลายดอกห้าสิบบาท ว่าสิเอาหลายๆก็บ่ได้
อืม
อืม
แม่บ่เคยซื้อเกินนี่บ่ค่ะ
สิ้นดวงเนาะอืม
มีคนคอมเมนต์มาว่าถูกสิบสามงวดสิบสามงวดก็เปียงถืองวดละสิบละเศร้างวดละอีหยัง
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงแม่ก็บ่เคยซื้อหลายเกินนี่แม่นบ่ค่ะอืม
อืม บ่ จ้าสูงสุดนี่ก็ร้อยเดียวเท่านั้นละอืมฮอดหันบ่ถือก็พักไว้
โอ้
ร้อยเดียวนี่คักแล้วอันบ่ครับ
ซื้อหน่อยลง จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบสี่เนาะ
จ้ะ
แม่ถืองวดที่สิบสี่
จ้ะ
ค่ะงวดสิไปนี่สิเป็นงวดที่สิบห้าแมันบ่ค่ะ
จ้ะงวดที่สิบห้า
แต่ว่าก็เป็นใจดีใจงามบ่แม่งวดนี้
การคือเก่าก็มั่นใจคือเก่าอีกแหละจ้ะ
เอา
มั่นใจคือเก่า
เอาทำมันเด้อพี่น้องเลขออกมื้อนี้งวดนี้เลขออกวันที่สามสิบเนาะ
จ้ะ จ้ะสามสิบ
สามสิบมื้อนี้
เป็นวันพฤหัสนี่เนาะครับ
เออ วันพฤหัส
ตั้งแต่
บ้านเฮาถือหลายบ่ครับงวดนี้ครับ
ก็ถือกแหน่บ่ถือกแหน่
ผู้มักแฮงก็ถือหลายติ
มันเออผู้เขาเจ้าอั่นซื้อหลายก็ถือกหลาย
เฮ้ยมันเป็นเลขดังเนาะเลขอั้นเนาะ
อืมเลขดัง เขามาคืนกันสะแซวก็จ่ายครึ่งค่าไปซะแล้ว
อืมแม่ก็ว่าเลขแม่มีสองหางลูกก็ว่าแม่ได้หลายๆอ๋อแต่แม่ก็ซื้อซ้ำนี้
ถือว่าคักตัวดิ14งวดซ้อนเนาะ
อืม
อืม
หาบ่ได้แล้ว ผู้สิมาแม่นปานนั้นเนาะก็ให้ได้จักร้อยงวดนี่เด้อแม่เด้อ เอาไปแม่นต่อพี่น้องเพิ่นเขาเบิ่งเพิ่นก็สิโชคดีนำเนาะ
เออ
ทางสิบ่เป็นโศกติเจ้าสิได้เที่ยวมาเหรอลุง
อืม
โอ้บ่เป็นหยังคันสิร้อยงวดอีหลีสิมาอั่นเช่าที่อยู่แล้วนี่ล่ะ
เออ
ตั้งสำตั้งสำนักเลยแม่นบ่ย้ายคนงาน
เช่าบ้านนอนอยู่พี่ก็ได้ เช่าบ้านอยู่พี่เลย
อืม
บ่ยากจักเม็ด อันงวดนี้เป็นจั่งใดมี ความฝันเข้ามาบ่แม่หรือว่ามีตัวมักบ่
การพ่อเลขออกแล้วก็ฝันอยู่จ้ะ
อ๋อล่างหัวเลขตัวเนี่ย
จ้ะฝันอยู่ก็ฝันว่าไปหน้าหันไปผู้เดียว ไปเผิดไปไปนี่ก็เลยไปเห็นพอ ไปเห็นพอเราก็เอาผ้าด้ามมัดหัวนั่นล่ะเราก็บ่อ้วนดอกซ้ำเก่าเล่านั่นล่ะบัดนี้เราก็บ่ปากดอกแนวอันผีกับคนเนาะก็บ่ปาก
ครับ
จักแม่นผู้ใดไปนำพอยืนอยู่คุแท้คนสีอ้วนๆจากอันคนกำเจียงจักหน่อยล่ะ ก็เลยยืนอยู่กับผู้พอก็เลยเอาก็เลยยืนอยู่ไกลกันเติบอยู่ล่ะซ้ำนี่ซ้ำลงสีนี่ล่ะยืน ก็เลยว่า เอ้าพอตัวนั่นมากับเฒ่าอันนี้ว่าซั่นบัดนี้ ก็เลยบ่ถามดอกว่าเขาเจ้ามากับผู้อื่นแล้วก็เลยบ่ถามแม่นถามก็บ่ปากดอกผีกับคนเนาะก็บ่ปากบัดนี้โอ้ยค่ำแล้วสิมาบ้านกันนะว่าซั่นสิมาบ้านว่าซั่นบัดนี้เฒ่าผู้ชายก็เลยฮ้องขึ้น
ครับ
อันเลขหวดนี้
อืม
มันสิออกหาศูนย์เด้อพะนะเฒ่าผู้ชาย
อืม
อืมสิออกหาศูนย์เอาผู้ใดถามแต่หึงเนาะคืออันนี่แต่ผู้ใดถาม คือจังเว้าก็ยังว่ามันสิออกหาศูนย์เลขว่าสั่นห้องขึ้นกากกากแม่บ่มีผู้ใดถามจักคนแหม่
ผู้ผู้เพิ่
อันเฒ่าผู้ชาย
อืม
นร้อง ผู้เพิ่นร้องเพิ่นเป็นคนรึเป็นผีแม่
อันก็จักว่าคนหรือจักว่าผีหันหันมานำกันกับผู้พรแหมมานำกัน
ได้ยิน ได้ยินเสียง
อืม
เออได้ยินเสียงอันยืนเลยยืนฟังว่าเฒ่าอันนี้เพิ่นสิว่าอิหยังก็เลยห้องขึ้น
ครับ
อืม
ห้องอยู่สองเทื่อเลขงวดนี้มันสิออกหาศูนย์เด้อก็ว่าจั่งซี้แหมว่าซ้ำนี่แหมอืม
อ้าว อ้าว
ก็เลยว่าเอ้าเห็นกูมักเลขคือจังเว้าใส่กูแท้น้อคิดในใจนะ <laughs> ก็เลยอั่นก็เลยบ่ปากเลยเงียบไว้สิเว้าอิหยังอีกบ่บัดนี้ก็เลยห้องขึ้นแหม
จ้ะ ๆ
จังว่าอั่นเอ้ากูคือฝันฝันซ้ำนี่ก็เป็นบ่ก็เลยว่า เลยหุ่มเมียเลยเสด็จเลยหุ่มเมียมาฮอดเรือนก็เลยหุ่มเมียจังว่าอั่น
คือบอกแจ้งบอกขาวคักแท้
จ้ะ
บอกแจ้งบอกใสคักแท้
จังว่า อั่นฮ้องขึ้นอยู่สองเทื่อจังว่า โอ้ย คือเป็นอันนั่นจั่งซี้ฝันมันบ่ฝันยาวแหมฝันสั้นสั้น
ค่ะค่ะ
แต่ว่าอั่นก็อั่นได้อยู่ดอกได้เลขก็ได้ แต่ว่าก็ซื้อไว้แล้ว แต่ว่ามาฝันฝันเมื่อคืนนี่ อันนี้ฝัน ฝันตั้งแต่อั่นเลขออกแล้ว ฝันล่างหัวเลขนี่บาดนี้ก็เลยว่า ผู้เอื้อยว่าผู้เอื้อยอั่นมาเล่นเรือนก็เลยฝันฝันเกี่ยวเอื้อยนั่นล่ะเพราะว่าซื้อเลขไว้แล้วก็เลยฝัน บาดนี้ก็เลยฝันว่า ผู้ใหญ่เลยถามว่ายายคำว่าซั่นเจ้าซื้อเลขแล้วเจ้าฝันดีบ่เอ้าก็ฝันดีอยู่นั่นแหล้วว่าซั่นข้อยก็ฝันว่าเจ้านี่ล่ะฝันเกี่ยวเจ้านี่ล่ะว่าไปหาถามผู้นั้นผู้นี้เจ้าซื้อได้หลายปานใดเจ้าไปหาถามกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ไปสอกแสกถาม อันไปหาถามผู้นั้นผู้นี้หมู่เจ้าได้หลายปานใดเลขหมู่เจ้าซื้อไว้ว่าซั่นก็เลยหุ่มเมีย
อื
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
ม
บ่ฝันหลายยังว่า ก็เลยได้เลขซื้ออัน เลขสามเจ็ด
ค่ะ
กับอันหกสามกับห้าศูนย์นี่ล่ะ ได้เลขสามหางนี่ล่ะ
อ๋อ ตามหาแม่ซื้อ
ได้สามหาง
จ้ะสาม
ไว้
แม่
หางจ้ะ
ได้เลขสามหาง
อืม
โอ้หางหาศูนย์นี่เป็นตาเอาก็มูเด้เพราะว่าเอิ้นบอกสองเทื่อพุ่น
ก็บ่ฝัน จังว่าเขาห้อง บ่บอกหลายเที่ยก็เว้าก็สิเป็นศูนย์ศูนย์แน่ล่ะอันเฒ่าอันนั้นห้องบอก
อืม คือเป็นใจให้คือจัง
จ้ะเป็นใจให้
เอ่อเป็นอารมณ์บ่ดีติห้องขึ้นบักแฮงบ่แม่
จ้ะห้องขึ้นบักแห้งเลยห้องกากาขึ้นนี่ล่ะ
อืม
จังว่าเอ้าจังว่าเห็นว่ากูมักเลขคือจังห้องอันนั้นคักแท้ว่าซั่นดอก คือเฮ็ดใส่คักแท้ก็เลยยืนเบิ่งจ้ะ
เฮ็ดใส่แท้ติ โอ้
ก็ฝันบ่ยาวฝันสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะบ่ฝันยาว
เพิ่นมานำกันเพิ่นก็สิบ่แม่นผีติแม่
จักบ่รู้
เพิ่นมานำกันเพิ่นก็สิอยู่นำกันนั่นนะมันสิแม่นเนาะ
ก็มั่นใจคือเก่าหั้นล่ะ
อันเลขแม่แล้วมีส่ำนี้นะคะ
จ้ะ
มีหกสามมีสามเจ็ดกับห้าศูนย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจคือเก่าแม่เลามั่นใจจั่งใดเราก็ซื้อบ่เกินห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อนะคะเลขแม่ค่ำนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนนทิยาสิมาหาแม่แล้วอีกอยู่นะคะ เลขเพิ่นก็มีหน่อยๆบ่เกินสามแม่นบ่แม่
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานี่สองเนาะ
บ่เกินบ่เกินสามหางเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานี่สองคู่มี
แม่ก็นอนบ่ค่อยหลับปานใดเนาะบ่อั่น
สามแปดกับหกแปด
อือ
วันนี้มีหกสามกับสามเจ็ดกับห้าศูนย์นะคะ ฝันหน่อยๆคันที่ถือก็ถือเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้ฝันหลายเด้
บ่ได้ฝันหลายแล้วคันมันสิแม่น
ฝันหลายฝันยายไป
จ้ะ
คันสิบ่แม่นกัน <laughs> ผีหัวหลอนมาตัว
ผีหัวร้อนมาล่อ
อืมคัน
เนาะแม่เนาะ
กินเงินแหล้ว
สิบ่แม่นผีหัวหลั่นติอ่านี่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝันเป็นเที่ยก็บ่ถือได้คันผู้สิบ่ถือเนาะ
สำหรับความฝันของแม่คำนะครับ
แต่ละงวดแม่ก็ฝันน้อยๆจังซี่บ่คะ
จ้ะฝันน้อยน้อย
ที่ที่สิบสามงวดคือหลังที่ลูกบ่ได้มาออกสื่อออกช่อง
ก็ มันก็ช่วงหนึ่งก็มันมีเป็นช่วงห่าลางเที่ยก็นอนหลับ นอนหลับดีอยู่แต่ว่าก็รู้เมียไวช่วงอั่นตีสองตีสามไปนี่ล่ะ
อืมฝันบ่หลายจักเที่ย
จ้ะฝันบ่หลายแต่พัดนี้มานี่เอ้าคือจั่งบ่ฝันคือซื่อซื่ออยู่บัดนี้ก็เลยมาฝันน้อยน้อยนี่ล่ะ
เพิ่นมานำกันกับพ่อใหญ่ก็สิบ่แม่นอั่นคนทางเดียวกันนี่ติเนาะบ่แม่นทางเราดอกเนาะ
จ้ะ จักแม่นผี
อืมเพิ่นฮ้อง
แต่ว่ารู้จักว่าพ่อนั่นอยู่พ่อก็เลาก็ผ้าด้ามมัดหัวเนาะผ้าด้ามแบ่งมัดหัว
อืม เพิ่นมานำกันแม่นบ่คะ
มานำกันล่ะก็เลยยืนอยู่กุแทเฒ่าผู้ชายก็สิเมือคือกัน ผู้นี้ก็สิมาบ้านคือกัน เพิ่นก็เลยเฒ่าผู้ชายเลยร้องขึ้น อือว่าเลขงวดนี้มันสิออกห้าศูนย์ว่าซั้นเว้าก็คือจั่งเพิ่นศูนย์ศูนย์นี่แหม
อื ม เว้าแบบศูนย์ๆฮ้องขึ้นเลยบ่คะ
ร้องเออ เออ เลยร้องขึ้นร้องบักแรงเนาะ
คนอยู่หั้นมีแม่ผู้เดียวติ
มีแม่ผู้เดียว
เอ้าบ่แม่นเพิ่นตั้งใจบอกติหึเนาะสิแม่นตั้งใจบอกเด้อเนาะ
เลยยืนอยู่กุแทนา
เพิ่นตั้งสิมาให้เนาะคุณแม่นี่เนาะ
พวก เลขงวดนี้สิออก50พะนะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเลข เลขนี่ให้ผมมัก ผมมัก50พู้นแหล้วหลาย
จ้ะ
อืม
อืม
ในนี่แม่ค้ำมักหมดทุกตัวบ่แม่ 63
มัก จ้ะมักหมด
มักหมด 63 37กับ 50 นี่
เลขอั่น สามหางนี่จ้ะ
สามหางนี่มักหมด
จ้ะ
ยามซื้อมันก็ซื้อเกิ่งกันคือเก่า
จะซื้อส่ำกันหมด
บนล่างได้ลอตเตอรี่จักใบไปค่ะ
ซาว ซาวบาทซ้ำกันหมดแม่นบ่
นะคะหกสามสามเจ็ดห้าศูนย์แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแม่ได้ลอตเตอรี่ไว้จักใบไป
เออ บ่แม่บ่ซื้อแล้วก็บ่เคยถูกบ่ซื้อ
อืมบ่ทันได้ไปหา
อืม
บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
งวดที่15นี่คุณแม่ก็สิพาพี่น้องโชคดีคือเก่าดีเนาะคุณแม่เนาะเป็นมีความรู้สึกเป็นจั่งซั้นบ่หรือจั่งใด
จ้ะมั่นใจคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง
แม่แม่เลา
อ๋อ
อือ
มั่นใจ
มั่นใจคือ
มั่นใจให้
คือเก่า
เก่า
ซื้อ อั่น เบิ่ง
คันผู้บ่มักก็ผ่านเนาะแม่เนาะ
ห่าเที่ยมันแม่นจ้ะ จ้ะ บ่มักก็ผ่าน
อืม อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือว่านั่นน่ะ
จ้ะ
แม่เลาก็แบ่งปันคือเก่าเนาะ
จ้ะแบ่งปันคือเก่าบ่แพงดอกเลข
อืม
แนวก็บ่แม่นเงินเราเนาะ
อ่าความมั่นใจนี่มั่นใจ100%แต่ว่ามาบ่มาก็บ่รู้เนาะ
จ้ะ จ้ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ซื้อหลายได้หลาย
แม่เนาะ
จ้ะ
ซื้อน้อยได้น้อย
อืม
หนูได้ยินข่าวว่าแม่นั่นถูกเลขยามใดนั่นแม่เอาไปเฮ็ดบุญ แต่ว่าคันคนมาขอซื้อเหล้าแม่บ่ให้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะบ่ให้
เอ้า
ไล่แม่เฒ่าไล่นี่
<laughs>
มันเข้ากล้องเพิ่น
โอ้ยหัวก็ตื่นกัน
ตะกี้มึงเห็นหยังอยู่
ปานตลกหมอลำเนาะมาตื่นกันอยู่หน้าเวทีเอาโลด
หมวดหมวดก่อนตะกี้มันก็เฮาที่แรก
เออ
แม่นเขา
เฮาบ่ได้เขาบ่นั่น
หมูหัวตะง่ายกว่า
แม่น
เออ
พอถ่ายคลิปยามใดเฮาบัดเฮา
อือ
เฮาก็เฮาแต่ผู้เดียวเด้
เข้าอีกแล้วแม่เอ้ยบัดนี้
บ่เฮาผู้อื่น
งวดนี้ถือหลายบัดนี้
โอ้
อืม
อืมมันเฮาแฮงกันบ่
แล้วว่า
เอาแห้ง
เฮาแฮงงวดนี้เลขแม่ถูกหลายบัดนี้
เฮาแฮงถือกหลายเนาะพ่อเนาะ
เลขเข้าแล้วเพิ่นว่า
ถือหลาย
นะคะมีทั้ง
เออ
อือ
สามคู่นั่นน่ะล่ะค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
จ้ะ
มีหกสามกับสามเจ็ดกับห้าศูนย์จดไว้เด้อค่ะเด้อนนทิยาบ่โชว์อีกแล้วนะคะ
อืม
ก็ให้โชคๆหมานๆขอบคุณแม่เด้อแม่เด้ออวยพรให้ FC นะคะ
จ้าหวัดดีจ้าเอาให้โชคดีคู่ผู้คู่คนเด้อให้ถูกหลายๆอืมเฮงๆปังๆรวยๆร่ำๆรวยๆใส่ปีใหม่นี่ล่ะให้มีโชคมีชัยคู่ผู้คู่คนนั่นล่ะอืม
สาธุ
ให้ได้เงินไปทำบุญใส่ปีใหม่เนาะคุณแม่เนาะ
ให้ได้เงินไปทำบุญปีใหม่นำกันนี่ล่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับเอาพี่น้องเฮแล้วเด้ออ่าเฮแฮงๆเด้อวันที่สามสิบนี่ตอนสี่โมงแลงพากันเฮแฮงๆเด้อพี่น้องเด้อโชคแท้แน่นอนบ่มีว่าบ่โชคเด้อครับ เด้อเอาขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณ。